สวัสดีค่ะ คลิปนี้พามากินขาหมูที่อร่อยมากๆเลย นั่นก็คือโกบีขาหมูเห็ดหอมจักรพรรดิ โกบีขาหมูเห็ดหอมเนี่ยจะตั้งอยู่ในร้านซาจุ้ยหลังตลาดอตก ร้านซาจุ้ยเป็นร้านที่มีของอร่อยดั้งเดิม เยอะมากๆหลายเมนูเลยนะคะ ถ้าใครไปตลาดอตกไม่อยากให้พลาดเลยค่ะ ซาจุ้ย เวลาเราสั่งอาหารนะคะ ก็จะมีเมนูของร้านซาจุ้ย แล้วก็โกบีขาหมูเห็ดหอมจักรพรรดิด้วยค่ะ ร้านซาจุ้ยก็จะเป็นร้านที่โล่งโปร่งสบาย น่านั่งเลยทีเดียวค่ะ เวลาออกไปทีไรนะคะ จะต้องสั่งโกบีขาหมูเห็ดหอมจักรพรรดิทุกครั้งเลย ถ้าวันไหนไปอากาศร้อนๆนะคะ ก็สั่งเครื่องดื่มเย็นรอก่อนได้เลยค่ะ มาแล้วนะคะ ขาหมูเห็ดหอมจักรพรรดิอร่อยมากๆเลยนะคะ แนะนำเลยค่ะ ถ้าหากว่าท่านผู้ชมมาตลาดอตกนะคะ ไม่อยากให้พลาดเลย โกบีขาหมูเห็ดหอมจักรพรรดิที่ร้านซาจุ้ยหลังตลาดอตก สวัสดีค่ะ